อ่าครับสวัสดีครับ อ่าวันนี้ผมจะพาอ่าพี่น้องมือใหม่นะครับ อ่าเข้ามาดูอ่าตลับลูกปืนอ่าจำพวกนี้นะครับอ่ามอเตอร์ปั่นแห้งนะครับ <coughs> อ่าส่วนมากนะครับมันก็จะมีอ่าอ่าสำหรับรุ่นใหญ่ๆนะครับ มันจะมีตลับลูกปืนนะครับ อ่ามีทั้งล่างและมีทั้งบนและตัวล่างนะครับสองตัวอ่าส่วนใหญ่จะถูกน้ำสาดนะครับ พี่น้องนี่ครับ น้ำสาดทำให้มอเตอร์นี่เสียนะครับ พอขดมอเตอร์ตัวนี้เสียครับขดลวดมันเสียอ่ามันทำให้ลูกปืนตัวล่างอ่าเริ่มมีปัญหาด้วยมีเกิดการเสียงดังนะครับ อ่าเสียงดังมากอ่าเวลามันปั่นแห้งมันเสียงดังโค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 แรงมากเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันรับน้ำหนักนะครับอ่าหลังจากที่เราจะมาทำการเปลี่ยนไอไอตัวขดลวดตัวนี้ครับอ่าเราจะเปลี่ยนขดลวดตัวนี้นะครับเนี่ยครับเราจะเปลี่ยนใหม่อ่าทีนี้เราจำเป็นจะต้องอ่าสลับลูกปืนตัวนี้นะครับอ่าสลับด้านล่างมาอยู่ด้านบนนะครับอ่าอ่าสมมุติว่าถ้าเราไม่มีอ่าตัวใหม่มาแทนว่างั้นเถอะนะครับ ถ้าเรามีตัวใหม่มาแทนมันก็จะโอเคนะครับ อันนี้นะครับ เห็นไหมครับ อ่า มันจะดังมากนะครับ อ่า เนี่ยครับ อ่า อันนี้มันตัวเปล่านะครับ อ่า ถ้ามัน ถ้ามันมีถังมีผ้าอยู่ข้างใน อ่า มันจะดังแรงกว่านี้มากนะครับ เนื่องจากว่ามันถูกน้ำนะครับ เนี่ยครับ อ่า หลังจากที่มันถูกน้ำอ่า มันก็เกิดการเสียงดัง เวลามันปั่นแห้งนะครับ แต่ไอตัวบนส่วนมากไม่ค่อยเป็นไรนะครับ ตัวบนเนี่ยครับ แต่ตัวบนนี่มันจะอ่าอ่าไม่ถูกน้ำอ่า ส่วนใหญ่แล้วมันอ่า ไอตัวซักตัวนี้นะครับ เวลาน้ำรั่วจากแกนซัก มันก็จะสาดมาถูกไอไอมอเตอร์ตัวนี้เสียนะครับ <coughs> ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนนะครับ อ่าสำหรับเครื่องซักผ้ากึ่งอัตโนมัติเนี่ยนะครับ อ่า จะพวกลูกปืนตัวล่างเนี่ยครับจะเสียก่อนนะครับ และไอตัวนี้ก็เสียด้วย หลังจากที่เราได้อ่าขดมอเตอร์มันมาเราจะทำการเปลี่ยน เราจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนลูกปืนด้านล่างด้วยนะครับ อ่า เนี่ยครับ <coughs> เนี่ยครับลูกปืนด้านล่างตัวเนี้ยครับ อ่า เวลาเราหมุนแบบเนี้ยครับ อันนี้ตัวเปล่ามันยังดังนะครับ อ่า ทีนี้ <coughs> ถ้าเราอ่าอ่าไปหาซื้อไม่ได้นะครับ อันนี้ครับ อ่า ตัวบนนี้ทดแทนได้เลยนะครับ <coughs> เราก็เอาตัวนี้ออกมาไว้ไว้ข้างบนนะครับ แล้วเอาไอ้ตัวข้างบนมาไว้ด้านล่าง เนื่องจากว่าไอ้ตัวด้านล่างเนี่ยมันจะรับน้ำหนักนะครับเนี่ยครับ มันรับน้ำหนักมันจะเกิดการเสียงดัง เนี่ยครับ อ่า เห็นไหมครับ ถ้าเราไปเปลี่ยนเอาไอ้ตัวบนเนี่ยครับมาใส่ด้านล่าง อ่า เสียงมันก็จะหายไปเลยนะครับ <coughs> แล้วไอ้ตัวบนเนี่ยเป็นแค่ตัวช่วย อ่า ช่วยไม่ให้ อ่า ไอ้ตัวทุ่นตัวนี้แกว่งเท่านั้นเองนะครับ อ่า เพียงแต่ว่าถ้ามันอยู่ข้างล่างเนี่ยปุ๊บเนี่ย อ่า มันรับน้ำหนัก มันก็เกิดการเสียงดัง แบบนี้ได้เพราะฉะนั้นเราจะต้องเก็บไปที่ต้องย้ายตัวนี้ครับอ่ามาอยู่ข้างบนเอาตัวข้างบนที่มันดีอยู่ไปไว้ข้างล่างเพื่อลดเสียงนะครับแต่ถ้าเรามีมีมาใหม่ก็โอเคอยู่นะครับถ้าเราไปซื้อมาใหม่ได้นะครับ <laughs> อันนี้พูดถึงว่าเราไม่มีไปหาซื้อก็ไม่ได้แถมตลาดก็ไกลด้วย <laughs> โอ้โหอย่างเงี้ยแบบประมาณนี้นะครับเราก็สามารถเอาไอ้ตัวบนนะครับไปแทนไอ้ตัวล่างได้เนื่องจากไอ้ตัวล่างมันเริ่มมีเสียงดังแล้วนะครับแต่มันยังใช้งานได้อยู่ไม่ถึงกับหลวมนะครับ อ่าทีนี้ถ้าเราเอาไป รับน้ำหนักของมันไว้แบบนี้มันก็จะดังมากเราต้องเปลี่ยนตัวบนมาใส่ตัวล่างนะครับ อ่าทีนี้เราก็มาเปลี่ยนกันเลยนะครับอ่าเราจะเอาตัว อ่าตัวนี้ออกก่อนนะครับแล้วก็ใช้อันนี้แหละครับอ่าไอตัวสามขานะครับดูดออกนะครับ เดี๋ยวเราใช้สามขาดูดออกดีกว่านะครับ อ่านี่นะครับอ่าเราก็ใช้สามขาอ่า ดึงแบบนี้นะครับเนี่ยครับถอดออกนะครับเนี่ย เอาสามขาดึงเลยนะครับ อ่าดึงเพื่อเพื่อที่จะอ่าเปลี่ยนตลับลูกปืนนั่นแหละครับเนี่ยครับ หมุนออกมาเลยครับ อ่าออกมาแล้ว อันนี้นะครับ อ่าลูกปืนตัวนี้มันเริ่มเสียงดังแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเอาไว้ข้างล่างไม่ได้มันจะเกิดการเสียงดังอย่างแน่นอนเลยนะครับอ่าทีนี้เราก็จะเอาไอ้ตัวนี้นะครับอ่าไปใส่แทนไอ้ตัวข้างล่างนี่นะครับเพื่อที่จะรับน้ำหนักส่วนไอ้ตัวบนไอ้ตัวไอ้ตัวที่มันเสียเราก็มาไว้ข้างบนเพราะว่าเป็นเพียงตัวไม่ให้ไอ้ตัวทุ่นนี่แกว่งเท่านั้นเองมันก็ไม่เสียงดังเท่าไหร่นะครับ อ่าทีนี้เราก็ อ่าจะมาเอาสามขาดึงตัวนี้ออกเหมือนเดิมนะครับ อ่าจากนั้นเราก็จะมาเอาตัวบนนี้ออกเลยนะครับอ่านะครับ เอาตัวบนออกเลย เพื่อที่จะไปใส่แทนข้างล่างนะครับ อ่านี่แหละครับ <coughs> อันนี้มันเสียงดังครับไอ้นี้มันไม่ดัง เพราะฉะนั้นเราต้องเอาไอ้ตัวนี้มารับน้ำหนักไว้ข้างล่างเลยนะครับเปลี่ยนอ่าสลับลูกปืนเพื่อป้องกันไม่ให้มันดังเลยนะครับอ่าทีนี้เราก็ใส่ที่เดิมของมันนี่แหละครับเนี่ยครับ อ่าเนี่ยครับ เนี่ยครับ อ่า <coughs> ไอตัวนี้ไม่ดังครับเนี่ยนะครับ ไม่มีเสียงดังเลยครับเนี่ยตัวเนี้ยเพราะว่าเราเอาตัวบนเนี่ยนะครับมาใส่แทนทีนี้เราเอาไอตัวที่มันดังนี่นะครับไปใส่ข้างบนเนี่ยครับ ไปใส่แทนตัวข้างบนนี่ <coughs> เพราะไอตัวข้างบนเนี่ย มันเป็นตัวที่ช่วยช่วยรับน้ำหนักไม่ให้ไอ ไอตัวนี้โยกไปโยกมาเท่านั้นเองนะครับแต่ไอตัวรับน้ำหนักตัวเนี้ยอ่ามันรับน้ำหนักแต่ถ้ามันเกิดอ่ามีเป็นสนิมขึ้นมาถูกน้ำอ่ามันจะเบียดและเกิดการเสียงดังทีนี้เราก็ <coughs> มาเปลี่ยนตัวนี้ใส่มันก็หายเลยนะครับ <laughs> เสียงไม่ดังแล้วทีนี้อ่าเห็นไหมครับนี่ อันนี้เราก็เอาใส่เข้าไปตามปกติของมันนะครับ เนี่ยครับ อ่าเราก็ตอกลงไปตามปกติเอาใส่ตามร่องตามรอยของเขาอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับเพราะเขาจะมีล็อกอยู่นะครับ อ่าแล้วแต่ถนัดนะครับจะใส่ยังไงก็ได้จะตอกลงไปยังไงก็ได้แล้วแต่เครื่องไม้เครื่องมือของใครนะครับอ่าอย่างผมก็เอาง่ายๆแบบนี้ก็ได้ครับเนี่ย นะครับ เอาลงแบบนี้เลยนะครับเอาตอกลงไปให้มันมาอยู่ตรงนี้ก็โอเคแล้ว <coughs> อ่าเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการเสียงดังเท่านั้นเองเนื่องจากว่าไอ้ตัวนี้มันรับน้ำหนักนะครับอย่างที่ผมว่านะครับอ่า อ่าสำหรับพี่น้องมือใหม่ก็ลองไปทำดูนะครับอ่าเผื่อที่มันจะอ่ามันดีแน่ครับเพราะผมเคยเปลี่ยนแล้วครับเนี่ยเนี่ยเคยเปลี่ยนแล้ว <coughs> อ่ามันมีหลายหลายรุ่นหลายยี่ห้ออ่าที่ไอตัวทุ่นตัวนี้ของมอเตอร์ปั่นแห้งนะครับมันจะใช้ลูกปืนหลังจากที่ถูกถูกน้ำสาดเข้ามาลูกปืนไอตัวล่างเนี่ยจะเสียก่อนนะครับเนี่ยครับตัวบนนี่ไม่ค่อยเป็นไรนะครับ แต่ <coughs> ไอตัวล่างตัวเนี้ยอ่ามันมักเสียเพราะถูกน้ำเมื่อมันเสียแล้วนะครับหรืออาจจะยังไม่เสียแต่ว่ามันเป็นสนิมเวลาปั่นแห้งมันเสียงดังควัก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 เราก็สามารถเอาตัวด้านบนเนี่ยมาใส่ด้านล่างแทนเพื่อที่จะรับน้ำหนักนะครับส่วนเราก็เอาตัวล่างที่มันเสียมาใส่ด้านบนอ่ามันถึงกับไม่เสียถึงกับฝืดมันมันหมุนได้อยู่นะครับเนี่ยเนี่ยมันหมุนได้อยู่นะเนี่ย อ่าเนี่ยครับแต่มันดังเท่านั้นเองอ่าถ้ามันอยู่ด้านบนแบบนี้อ่ามันก็จะไม่ดังนะครับเพราะว่ามันรับน้ำหนักไม่เยอะอ่าไม่เหมือนกับไอ้ตัวล่างนี่ครับตัวล่างนี่รับน้ำหนักเยอะนะครับเห็นไหมครับ ถ้าเราเอาไอ้ ไอ้ตัวล่างมาใส่ตัวบน เอาไอ้ตัวบนไปใส่ตัวล่างประมาณนี้นะครับมันก็จะโอเคเลยครับอ่าอันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับแนวทางหนึ่งที่อ่าให้พี่น้องอ่ามือใหม่เข้าไปทำดูนะครับอ่าหลังจากที่ <coughs> อ่า มอเตอร์ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนนะครับเนี่ยครับอ่ากึ่งอัตโนมัติเนี่ยมันมักจะมีน้ำสาดมาใส่อ่าขดลวดตรงนี้ครับมันเสียพอมันเสียแล้วปุ๊บไอ้ลูกปืนตัวนี้ก็จะเสียไปด้วยแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเท่าที่เจอมาบ่อยมากเลยครับอ่าตัวนี้ตัวนี้ไอ้นี่ไม่ดังเลยนะครับเงียบเลย เห็นไหมครับนี่เงียบปิ้งเลยครับไม่มีเสียงเลยนะครับอ่าให้พี่น้องมือใหม่ลองเข้าไปทำดูนะครับว่าอ่า ลูกปืนตัวล่างสลับใส่ตัวบนเพื่อลดเสียงอ่าและรับน้ำหนักนะครับ เพราะไอ้ตัวล่างนะมันมันรับไม่ไหวแล้ว เพราะว่าอ่าตลับลูกปืนมันเริ่มละหลวมและเป็นสนิมอ่าพออ่ามอเตอร์หมุนนะครับ มันจะเกิดการเสียงดังฟ้าวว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 ้าวเราแก้ไขแบบนี้ก็ได้ แต่ถ้าเราอ่าไปหาซื้อได้แล้วก็เปลี่ยนใหม่ก็จะดีเลยนะครับอ่าเราเปลี่ยนใหม่เลยก็ได้นะครับ แต่อันนี้กรณีที่ว่าเฮ้ย ตลาดอยู่ไหนก็ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้มันขายตรงไหน ไปหาซื้อไม่ได้ เมื่อหาซื้อไม่ได้ เราจำเป็นที่จะต้องย้ายตัวบนไปใส่ตัวล่างเพื่อลดเสียง อันนี้ก็ได้ผลไปอีกแบบหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมเคยลองดูแล้วนะครับ อ่า เพราะฉะนั้น <coughs> ก็อ่าขอให้อ่าพี่น้องมือใหม่ลองไปพิจารณาดูเก็บไปใช้ดูนะครับเผื่อที่จะเป็นแนวทางและล่นระยะเวลาและเวลาที่เราจะทำงานได้อีกเยอะมาก เนื่องจากมันอยู่มันอยู่ตรงนี้เองเราย้ายจากบนไปใส่ข้างล่างแค่นั้นเอง <laughs> ถ้าเราไปซื้อตลาดไปไปครึ่งวันดันไม่ได้ <laughs> กลับมาเหมือนเดิม แต่ถ้ามาเจอคลิปนี้อ้าวเปลี่ยนอันบนมาใส่ตัวล่างเปลี่ยนตัวล่างมาใส่ตัวบนน่าจะดีกว่านะครับ อ่ามันดีแน่นอนอยู่แล้วครับ อ่าขอบคุณมากมายนะครับ พี่น้องอ่าที่อ่าเม้นมาถามกันนะครับอ่าขอบคุณมากมายและและขอกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตามให้กำลังใจผมนะครับอ่าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ